สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Cubic ใน Channel Petite VDO อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอโทษด้วยที่ไฟมืดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเสียงลมแทรก และวันนี้เราจะมาแกะพัสดุจากเมนี่ ก็ต้องขอบคุณเมนี่มากๆที่ส่งมาให้เรานะคะ ก็มาแกะกันเลย เราได้อ่านผิดถ้าน้อยไปหน่อยก็ขอโทษที น้อยตรงไหนเนี่ยเมนี่แบบเยอะแบบ เยอะมาก <laughs> คือเกรงใจเลยอะแล้วก็มีโหนายหล่อมาก คือแบบหล่อหล่ออะ <laughs> นี่แบบ girly girl นะคะ ขอบคุณมากเลยเมนี่แล้วก็มี accessory ด้วย กระโปรง ขอบคุณมากมากเลยนะเมนี่จะเป็นตัวที่เมนี่ส่งมาส่วนหนึ่งนะคะ นี่กระต่ายมีวอลรัส2ตัวนะคะ น่ารักมาก และนี่ก็ สุนัข2ตัวนะคะ และนี่ก็เป็นหมา จำชื่อไม่ได้ <laughs> หมาบีเกิลหรือเปล่า ไม่ใช่หมาบีเกิล บีเกิลอีกแบบ นี่จำไม่ได้อ่ะ น่ารัก นี่คือแมลงเต่าทองที่โดนเคที่เตะหรือเปล่า ใช่ไหม <laughs> ใช่แน่เลย ที่บอกว่า แป้งกระจิบกระใจใช่ไหมอะไรนั่น <laughs> แบบจำได้เลยอะตัวนี้ใช่ไหมเมนี่ นี่ก็เป็นหนูนะคะ หนู2ตัว ตัวนี้แบบ นี่ <laughs> แบบตาตลกอะแบบแต่น่ารัก อันนี้ก็จะเป็นอีก LPS อีกส่วนหนึ่งที่ เมนี่ส่งมานะคะ นี่ก็จะเป็นหมาตัวนี้ หมาตัวนี้ และหมาตัวนี้ นี่จาก LPS Popular นะคะ ใช่ไหม ใช่ อันนี้ก็เป็นแมวนะคะแบบ นางสวยมาก พวกนี้ก็จะเป็น accessory ที่ LPS เมนี่ส่งมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระต่ายของเป็นตุ๊กตานะคะ ใช่ตุ๊กตา อันนี้ก็เป็น เฮ้ย <laughs> อย่าเพิ่งไหล มีแว่นนะคะ ตัวไหนใส่ได้ ตัวไหนใส่ได้ ใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม เอื้อเอื้อ ใส่ไม่ได้ ไม่ <laughs> เป็นไร นี่นะคะ แล้วนี้ก็จะเป็น กระโปรงนะคะ ลองใส่ดูดิ ใส่ดู เฮือเฮือแบบโอ้ เฮือ กระโปรง LPS นะคะ สวย คือกระโปรงอันแรกในชีวิต นี่ก็จะเป็นสร้อยคอนะคือ สวยอะเมนี่ทำสวยแบบ เฮ้ย สีทองด้วย แบบ <laughs> มันต้องคู่กับคนนี้แน่นอน อันนี้ก็จะเป็น คืออะไร น่าจะเป็น อาหารนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร โอ้มันเป็นของ LPS นะคะ นี้ก็จะเป็นกระถางดอกไม้นะคะ ไม่ใช่ ฝักบัว ใช่ ฝักบัว แบบ รดน้ำ นี่ดอกไม้นะคะ เมนี่เขาเคยส่งมา2อันครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แฟนอาร์ตอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่งแฟนเมลครั้งแรก หรือครั้งที่2ไม่รู้ ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนั้นเมนี่เคยส่งมาแล้วนะครับ แต่ก็ เมนี่ส่งมาถือว่าเยอะมากเลยนะ คือเกรงใจมาก เปอร์ติส นั่งดูคลิปเปอร์ติสอยู่ดีๆ นึกถึงแฟนเมลเก่าขึ้นมาเยย คิดว่าแฟนเมลเก่า มันให้น้อยไป <laughs> ฮ่าฮ่า เมนี่ให้เยอะมากเลย เลยสรรหา LPS ที่คิดว่าเปอร์จะใช้ในคลิปได้มา ปอลอขอให้ชอบ EE 55 ชอบมากเลยนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยนะที่ส่งมา นี่ก็จะเป็น คิวบิกและชานม ใช่ เราเป็นคนที่ชอบกินชานมไข่มุก ส่วนประกอบของชานม 551 ไข่มุก 2 ชานม 3 คิวบิก <laughs> นี่ก็จะเป็นอันที่2นะคะ แต่เองเขาขอโทษ เดี๋ยว งอนความงอนเทเลอร์ตอนที่ทะเลาะกันน่ารัก อันนี้ก็คือของทั้งหมดที่เมนี่ส่งมานะ คือส่งมาเยอะมาก เกรงใจมากเลยเมนี่ก็ขอบคุณมากๆที่ส่งมานะ เมนี่ คือเกรงใจ <laughs> ก็ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะส่งแฟนเมลให้เมนี่เหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณว่าขอบคุณอีกครั้งคือขอบคุณกี่ครั้งแล้ว สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ